สวัสดีครับ สวัสดีแม่ๆพี่ๆทุกคนนะครับผม สวัสดี มาพบกับช่อง Nonj79 นะครับ หรือคู่แฝดล่าท้าผีนะครับ แต่ว่า คู่แฝดนี้ไม่ได้มานะจ๊ะ มานกคนเดียว วันนี้มาถ่ายที่ บ้านพัก บ้านพักครูร้างนะจ๊ะ บ้านพักร้างที่ว่าที่นกมา EP นั้นนะที่ว่า นกเจอเหมือนเด็กนักเรียนอยู่บน บ้านหลังนี้นะ อยู่บนเหมือนอยู่บนนี้นะครับ แบบวันนั้นแบบ นกตกใจไม่รู้ว่าแบบ คนหรือผีหรืออะไรแบบหรือคนมาแกล้งแต่ว่าแบบมันชัดมาก แต่วันนั้นคือหน้าต่างมันปิดตันหน้านกไว้เลยนกว่าจะ วิ่งลงไปนะแต่ว่าวิ่งลงไม่ได้ ว่าจะกระโดดลงแล้วแต่ว่า มันสูงมากเลยนะครับพี่เพื่อนทุกคน ถ้าโดดมาคือขาหักได้เลยนะครับผม เข้ามาแค่นี้ก็ขนลุกมากๆแล้วครับผม หลอนมากแบบบรรยากาศแบบเหมือน พี่ๆลองฟังดู เนี่ยเสียงมันเหมือนแบบมีจิ้งหรีดมีอะไรแบบ ร้องระงมเต็มไปหมดเลย แต่ตอนเดินเข้ามาแบบเงียบกริบเลยนะครับผม น่ากลัวแบบวังเวงแบบ บอกไม่ถูก แต่วันนี้คู่แฝดว่านกผมอะคือว่าจะมาตั้งกล้องให้ดูเลยว่า จะพบจะเห็นอะไรไหมจะเจออะไรไหมแบบนี้ครับ เจอคือเจอไม่เจอคือไม่เจอนะครับผม ลองมาตั้งกล้องดูว่า เราจะพบเจออะไรไหมว่าเราจะเห็นอะไรไหม เสียงเหมือนคนเดินอยู่บนบ้านนะครับผม พี่ได้ยินไหม โห แค่เข้ามาก็หลอนแล้วพี่ โอเค เจอคือเจอไม่เจอก็ไม่เจอนะพี่ โอเคเดี๋ยวคู่แฝดขึ้นไปตั้งกล้องก่อนนะครับลองไปสำรวจแล้วก็ไปตั้งกล้องกันว่า เราจะพบเจออะไรไหม ไป นี่นะครับก็ตรงที่มานะครับพี่เพื่อนๆทุกคน เป็นโต๊ะพวกอะไรแบบ โอ๊ยโอ๊ย มันจะล้างมานานแล้วนะครับผมแบบ ผ่านการใช้งานแบบ นั่นเลยแบบ โอ้โห โอ้โห พวกโต๊ะพวกอะไรแบบของเก่าแบบ เต็มเลยนะครับ เดี๋ยวนะพี่เพื่อนทุกคน ได้ยินเหมือนผมไหม เหมือนคนเดินอยู่บนบ้านเลยนะครับผม โอเค เดี๋ยวแฟลช เดี๋ยวนกขึ้น จะลองขึ้นไปแบบสำรวจแล้วก็จะตั้งกล้องนะครับพี่เพื่อนทุกคน เดี๋ยว โอ้โห น้ำมันซึมมาจากตรงไหนวะเนี่ย โคตรแฉะเลย โอ้โห อื้อหือ อื้อหือ กำลังขึ้นไปนะครับ แม่ๆ พี่ทุกคน ตรงนั้นก็เป็นจอมปลวกนะครับ ตรงนี้คือจอมปลวก จอมปลวกยังอยู่เลย อื้อหือ ฝืดนะเนี่ย เฮ้ย ไอ้เหี้ย ตกใจตัวเงาตัวเองแล้วกู ตรงนี้เลยครับผมที่ว่าเห็นวันนั้นนะครับ คือตรงนี้เลย มันชัดเกินอะ ประตู ดูความสูงนะครับผม มันสูงมากเลย คือเห็นตรงนี้เลย พวกหยากไย่ หิ้งพระ แต่ว่ามีพระอยู่แล้วนะครับผม เฮ้ย โอ้โห ขนลุกจริงพ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้อง ใครมาแกล้งกูเปล่าวะ อันนี้คือสำรวจก่อนแป๊บหนึ่งนะครับผม แล้วก็วันนั้นนะครับผมที่ว่าเห็นเก้าอี้อยู่แบบนี้ อยู่ดีๆ แบบเก้าอี้ล้มลงมาแบบนี้เลยนะครับผม คือตรงนี้เลยแบบ โอ้โห โคตรหลอนเลย โอ้โห แบบ คือได้ยินเสียงไหม ปื๊ด ปัง นกตกใจแล้ว ดีนะครับ ไม่วิ่ง <laughs> แต่ว่าเหมือนนกได้ยินเหมือนเสียงคนเดินอยู่ตลอดเวลาเลยครับ พี่เพื่อนเพื่อนทุกคน นี่ก็ นี่นะครับ วังเวงเกิน ลูกแก้ว เตะโดนหรืออะไรวะ คือเห็นที่เห็นคือตรงนี้เลย โอ้ ประตูก็ฝืดเลย โอเคเพื่อนๆทุกคน เดี๋ยวคู่แฝดขอแบบตั้งกล้องไว้ก่อนนะครับผม เฮ้ย ปิดได้ไงวะ โอ้โห คือฝืดมากพี่ๆเพื่อนๆทุกคน แล้วมันปิดได้อย่างไร โอ้โห ไม้ก็กรอบหมดแล้ว ผุ โอ้โห โอเค โอเค พี่เพื่อนๆทุกคน บอกแล้วที่นี่แรงจริง หลอนจริง เดี๋ยวผมขอไปตั้งกล้อง ขอตั้งกล้องก่อน โอเคครับ พี่ๆเพื่อนๆทุกคน ผมก็จะตั้งกล้องไว้ตรงนี้นะครับผม ตั้งดูว่าเราจะเจอหรือจะเห็นอะไรไหม ว่าเราจะพบเจอเหมือนวันนั้นไหมนะครับผม ขอให้เขาหรือว่าแสดง เอ้ย สำแดงฤทธิ์ ปรากฏกายให้ เสียงอะไรท่านผู้ชม แสดง เขาเรียกว่าอะไรนะ สำแดงฤทธิ์ อิทธิฤทธิ์ หรือว่าสำแดงฤทธิ์ให้ข้าพเจ้าหรือในกล้องหรือผู้ชมทางบ้าน แม่ๆพี่ๆทุกคนได้พบได้เจอได้เห็นนะครับผม ขอให้ได้เห็น เห็นก็เห็น ไม่เห็นก็ไม่เห็นนะครับ พี่เพื่อนทุกคน เพราะว่าวันนั้นที่ผมเดินเข้ามาคือเห็นตรงนี้เลย ชัดเจนมาก ได้ยินเหมือนกันใช่ไหมครับ พี่ๆเพื่อนๆทุกคน โอเคครับ เดี๋ยวคู่แฝดก็จะตั้งกล้องไว้ตรงนี้สักเท่าไหร่ดี เพราะว่านี่มันก็ดึกมากแล้ว 5 ทุ่มหรือเที่ยงคืนแล้วก็ไม่รู้นะครับผม น่าจะ 5 ทุ่มกว่าๆเที่ยงคืนแล้ว ผมก็จะตั้งกล้องไว้ตรงนี้ แล้วประมาณอีก 10 ถึง ก็ประมาณ 3 เดี๋ยวตั้งไปเรื่อยๆดีกว่าเนาะเพื่อนๆทุกคน ตั้งไปเรื่อยๆ เดี๋ยวอีกสักพักใหญ่ๆ เดี๋ยวนกจะขึ้นมาดู เพราะว่านกจะตั้งไว้ตรงนี้แล้วนกจะไปยืนรออยู่ข้างนอกนะครับ เพราะว่ามานั่งรอแบบนี้แล้วแบบมันกลัว มัน มันหลอนนะมันแบบมันอยู่คนเดียวเข้าใจแบบพี่เข้าใจแบบ feel แบบอยู่คนเดียวแล้วแบบมันวังเวงมันหลอนมากเลยโอเคเดี๋ยวจะตั้งกล้องไว้ตรงนี้ก่อนแล้วก็ นกจะเดินออกไปข้างนอกนะครับผมสัก ครึ่งชั่วโมงหรืออะไรเดี๋ยวนกเดินเข้ามาโอเคครับผม โอเคครับแม่พี่ทุกคน อันนี้ก็ตั้งกล้องไว้ แต่ไม่รู้ว่าพบเจออะไรหรือเปล่านะครับผมมันต้องไป เขาเรียกว่า ไป ย้อนกลับไปดูใช่ไหมครับหรือว่าแผนกล้องเอ้ยรีกล้องดูนะครับผม นกก็ไม่รู้หรอกว่าต้องพูดว่าแบบไหนนะครับผมเราต้องไป รีกล้องดูนะครับ ว่าเราจะพบเจอหรือเห็นอะไรหรือเปล่านะครับพี่เพื่อนทุกคน อันนี้กลับไปก็น่าจะ ไปรีดูน่าจะเห็นพร้อม พี่ๆแม่ๆทุกคนนะครับผม นี่ก็จะไปรีกล้องดูก่อนว่า เราพบเจอหรือเห็นอะไรบ้างไหมนะครับผม ว่านกเดินออกไปอยู่ข้างนอกนะครับผม แต่ว่าเหมือนได้ยินเสียงแว่วๆออกไปอยู่นะครับผม ว่าเหมือนได้ยินเสียงเหมือนอะไรสักอย่างนะครับผม เป็นเสียงเหมือนแบบประตูดังอะไรสักอย่างนี่แหละ แต่นกได้ยินเสียงไม่รู้ว่าลมหรืออะไร แต่ว่านกอยู่ข้างนอกคือไม่มีลมไม่มีอะไรเลยนะครับผม ว่าดังดังได้ยินอยู่ ดังแรงดังแรงมาก โอเค ไม่ไหวละ นกว่ามันดึก มันดึกพอสมควรแล้วนะครับผม มันเที่ยงคืนเกือบๆจะตี 1ละ คู่แฝดขอตัวกลับก่อนดีกว่านะครับผม สิ่งที่ผีหรือวิญญาณอยู่ที่สถานีแห่งนี้ ที่แห่งนี้ครับ ลูกหลานหรือข้าพเจ้าไม่ได้มาลบหลู่แต่อย่างใด ถ้าทำผิดประการใด โปรดอย่าโกรธอโหสิกรรมให้ลูกด้วยเด้อ อย่าโกรธ อย่าตามลูกกลับบ้านเด้อ อยู่ที่นี่เด้อ โอเคครับ เฮ้ย โอเค เพื่อนๆทุกคน เหมือนเขาน่าจะแบบไม่พอใจ ไม่พอใจ แต่ว่านกไม่ได้มาลบหลู่เขานะครับ โอเค เพื่อนๆทุกคน ขอตัวออกก่อนดีกว่าครับ ร้อนมากๆเลย โอเคครับ ถ้าชอบฝากช่อง Nonj79 หรือคู่แฝดล่าท้าผีด้วยนะครับผม โอเคครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนเด้อ โอเคครับ ร้อนมาก กลับก่อนนะครับผม ไม่ไหวแล้ว ขอตัวกลับก่อน